เรียนอาจารย์ผู้สอน และสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ผมกลุ่มเพื่อนครูออกมานำเสนอรายงานเรื่องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายอนันต์ตอนลำ สอง นายศิวกรกันทวัง และผม สาม นายชัยวัฒน์ดีโส
สำหรับเรื่องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ หัวข้อที่หนึ่งพวกเราศึกษาประวัติและความเป็นมาของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หัวข้อที่สองสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หัวข้อที่สามสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ส่วนหัวข้อที่สี่สถานที่พักอาศัยสำหรับนักท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับผม
ครับสำหรับจุดประสงค์ที่เราของพวกเราได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับการทำรายงานเรื่องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี้นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ศึกษาค้นคว้าได้รู้จักกับทรัพยากรธรรมชาติ และสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้มากขึ้น และปลูกฝังจิตสำนึกของทรัพของเยาวชนไทยให้มีความรักในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเพื่อจะรักษาและพัฒนาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนต่อไปครับ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ